ลาก่อนนะครับ เอา เอามึงเข้าไปได้ไงวะ ชิบหาย เอาน้องเข้ามาไง <laughs> น้องเข้ามาไงเนี่ย ตามแบบเต็มที่เต็มเปี่ยมเลย ของตันเลยใช่ไหมน้อง โอ้ยโอ้ย โอ้ยเอา เอาซิบหายแล้ว <laughs> กูทำอะไรเนี่ย มาแล้วก็ไฟช็อตพี่ก็ช็อตแล้วน้อง ไงตายแป๊บ หมอ หมอครับ ช่วยด้วยเกิดอุบัติเหตุ ออกไม่ได้หมอ หมอครับผมออกไม่ได้โอ้ยชิบหาย ออกไม่ได้เอาหุ้ยน้องเขาโดนอีก พี่จะไปแล้วน้องรอก่อนรอก่อน อุ้ยออกไม่ได้จริงเนี่ย หมอครับหมอผมออกไม่ได้โอ้ย อย่าเพิ่งยิงอะไรกันตอนนี้วะโอ้โอ้ตายตายกูตายแล้วโอ้ย โอ้ยออกไม่ได้อ่ะใครก็ได้ผมติดกำแพงอยู่ ช่วยทีครับช่วยที โอ้ย มุมมองในการเล็งโคตรเทพเอ้ยมาช่วยพี่ที ทางนี้หมอ ช่วยทีอะไรก็ได้สักอย่างให้ผมออกไป ดูดิ ดูสภาพดิหมดแล้วในวันนั้น หมดแล้วดูสภาพ ออกไม่ได้แก้ไงวะ เอาแล้วไงเอาแล้วไงโอ้ยโดนแล้วโดนเอากูไม่ตาย น้องตายเอง จิ๊บะ เดี๋ยวพี่ลองปาระเบิดตัวเองดิน้องน้องถอยน้องถอยถอยครับถอย เอาไม่ตายไอ้ชิบหายเร็ว โอ้ย ช่วยด้วย ไม่ตายด้วยอ่ะนะครับ เออเล่นต้นลงหัวกูที เลสโซน ไม่ไม่ตายนะครับเมื่อกี้พี่กดค้าง เอายิงยิงยิงเอายิงเลยยิงเลยเอาพังเอาพังเร็วเร็ว เออเออ ลูกซองเลยลูกซองลูกซองยิงยิงยิง เอากระสุนไหมเอากระสุนไหม เอาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไฟขึ้นแล้วนะครับเร็ว ไฟขึ้นแล้วพี่ไปกดไรเดอร์แล้วน้องเร็ว โอ้โห พังแล้วเอา พังแล้วพี่ยังขึ้นได้เลยน้องมีตายคารถแล้วเนี่ยโค้ดไรเดอร์รู้จักเปล่า บอก ซี เอ็ม มาแก้ด่วน พี่ลงไปได้แถมไม่ตายเดี๋ยวโคตรถึกเลยดูนี่ที่หนึ่งแน่นอน น้องพี่สัญญาพี่จะเอาที่หนึ่งมาให้น้องพี่เป็นอมตะ <laughs> มีที่ขี่ตั้งเยอะ ไอ้บ้าผมจะขึ้นเนี่ยเห็นป่ะผมจะขึ้นตรงเนี้ย มันฉลับมาเว้ย มันฉลับมาอย่างเงี้ยปุ๊บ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 โอ้ยเรียบร้อยเลยลงรถไม่ได้เดี๋ยวผมกดย้ำๆละดูดูดู ลงได้ผมลงไปนานแล้วเนี่ยครับ มันลงไม่ได้แล้วมันปาระเบิดตัวเองก็ไม่ตายอ่ะ น้องเขายิงรถระเบิดแล้วผมยังไม่ตายเลย <laughs> กู้ภัย ช่วยที
Get in the car!
ขึ้นรถด้วยเอ้ยน้องลงขึ้นรถดิอาจจะหายบั๊กก็ได้
Help!
เมื่อกี้พี่พี่นี่ครับพี่ชนกำแพงครับ ตายเราจะตายไปด้วยกัน ไม่โดนแฟดด้วย เออพี่เป็นผีเฝ้ากำแพงแล้วเนี่ยน้อง <laughs> เกิดอุบัติเหตุรถคว่ำ โอ้ยมาดูกันแล้วนี่นี่ขึ้นรถแล้วเนี่ย โอ้เลยครับตอนนี้ขับไปแล้วนี่ครับ ควันขึ้นเลยครับ อ๋อ Nun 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 ใช่พังแล้วขึ้นไม่ได้แล้วทำไมพี่ขึ้นอยู่อะน้อง โอ้พี่เอี้ยวออกมาได้ด้วยนะครับน้อง น้องไปเถอะปล่อยพี่ไว้ตรงนี้แหละนะครับ น้องทำอะไรพี่เนี่ยน้อง น้องข่มขืนพี่เหรอน้องนี่มันลักหลับด้วย เออเอาตูดไปให้ดมอีกนี่ครับ น้องมาทำอะไรกันเนี่ย กูใส่กระโปรงด้วยเนี่ย
จังใดกับบอลลูน
D J Bass Remix.
จังใดกับบอลลูน จังใดกับบอลลูน
โชคดีกันนะครับน้องเอดื่มน้ำโชคอีกเอ้ยน้องน้องมาของมาของ ใส่กบขืนน้องมาของเออเอาไปต่อยอดธุรกิจนะครับน้อง เอาไปเอาไปนะครับ เนี่ยอันนี้พี่แจกของพี่แจกของน้องนะครับอันนี้แบ่งกันแบ่งกัน แบ่งกันนะครับอย่าอย่าเก็บคนเดียวนะครับ ไป คือพี่มันออกออกไม่ได้ออกไม่ได้ จะดูว่าถ้าโดนวงบีบจะตายห่าไหม น่าจะไม่รอดแหละ คุณสี่นะครับเราโอ้พี่นี่หมดตัวหมดใจให้น้องเลยเนี่ย ค้างเลย หมดตัวมันจะมาทำอะไรวะ ไปเลยน้องนี่ครับ ลูกน้องทิ้งพี่ไว้ตรงนี้แหละนะครับพี่เป็นโค้ดไรเดอร์ตรงนี้แหละ เออนั่นนั่นนั่น เอียดความ ไม่ต้องแห้วแล้วน้องพี่เดี๋ยวแห้วจริงๆเลย กับข้าวมาเลยครับกับข้าว เออรถชนพี่หน่อยดิ หาวิธีแก้กันอยู่นะครับตอนนี้ เนี่ยหน่วยที่หนึ่งกำลังจะทับหัวผมนะครับ เร็วเร็วเร็วพี่เอาหัวผมมาแล้วเนาะเร็ว ดูกันนะครับว่าผมจะเป็นยังไงนะ โอ้โห โอ้ไม่ตายน้องระวังติดแบบพี่นะ ระวังติดแบบพี่นะเว้ยเออนี่ครับ เอาแล้วขาใครขาวๆขาตัวเองนี่ว่า ผมก็ว่าแล้วมันบังได้ไง กูเอา กูจะติดเหมือนกันช่วยเนี่ย โอ้ดูแต่คนหน้าตาเหวอมากเลยกูจะช่วยพี่ดันยังไงอะไรอย่างเงี้ยน้องพี่มีของดีให้นี่ครับเอาไป ก็สองเต็มเต็มเนี่ย ใครไม่มีเก็บเลย อืม ลาก่อนนะครับเอาเอามึงเข้าไปได้ไงวะ ชิบหาย เอาน้องเข้ามาไง น้องเข้ามาไงเนี่ย ไอ้ ติดบั๊กสองคนเลย โอ้ยชิบหายอ่านเรื่องตาย เออ กูมีเพื่อนแล้ว เออ กูมีเพื่อนแล้วเว้ย เร็วเข้ามากันให้หมดตายตายอันนี้มาดูอะไรเนี่ยอยากเข้ามาไหมเออเข้ามาเป็นเพื่อนกันหน่อยดิ อีกคนหนึ่งดูรถมันเข้ามาได้ไงเนี่ยตอนแรกว่ามันเข้ามายังไงวะ เอาปิดตาย ไอคนนี้ถอดกางเกงรอกูเลย เออน้องน้องขับรถชนชนพี่ดิชนพี่ได้ปะ น้องน้องชนพี่ดิ มือออก พยายามยังจะพยายาม กูต้องออกให้ได้ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อ โอ้ พนุ่มพนุ่มใจเย็น เนี่ยนะครับ เดี๋ยววงก็บีบแล้วเนาะเนี่ย เออทับพี่ดิทับพี่ดิเบะ เออดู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 อาจจะหลุดเอ้ยจะหลุดพ้นแล้วจะหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วโอ้ย โอ้ย
Smoke weed every day.
โอ้ โคตรเทพ โคตรเฟี้ยวเลยน้อง โอ้โห โกลไรเดอร์ กูออกยังไงเนี่ย น้อง ออกได้วะโอ้ยน้องโคตรเท่เลย น้องพี่ไม่มีของเลย โอ้ โอ้ย เฮ้ยขอปล้นของกันเลยครับออกมาปุ๊บได้ปล้นเลยโอ้โหกูนี่สุดยอดจริงๆกูทิ้งชุดทำไมวะเนี่ย โอ้โห น้องแม่งสุดๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คนที่ช่วยกูออกมาได้ยังวะ ตัวแทนตัวตาย นี่ครับนี่ฮะน้องน้องเป็นศพไปแล้วแล้วครับ ตัวตายเออตัวตายตัวแทน โอ้น้องไม่โคตรรักพี่เลย โอ้ย น้องครับเนี่ยเดี๋ยวพี่มาหาน้องครั้งสุดท้ายนะครับน้อง พี่มาลาน้องนะ ทุกคนต้องไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ น้องครับโชคดีนะครับน้องโชคดีนะครับต้องไปแล้วล่ะ หมวกสามก็สามพี่ไหนวะมาเอาของกันกูเอาของกันไม่มี มีรถไปน้องเร็วๆไปลูกหรือจะตายหมด เพื่อนก็ไม่ทิ้งกัน น้องครับมีรถไหมโอ้น้องพี่ต้องทิ้งแล้วล่ะเนี่ยพี่ตายแน่ๆเลยเอาเลยครับจังหวะนี้มาดูกันว่าไหนๆเราก็รอดมาขนาดนี้แล้วนะครับ ต้องรอดให้มันที่สุดนะครับแม่เก็บยาแล้วรีบวิ่งนะครับเราอย่าหยุดนะครับ <laughs> ไปน้องเออโอเคปั๊มยาก่อน พี่ว่าพี่ไม่รอดหรอน้องถ้ามียาใหญ่ดีน่าจะได้อยู่นะ นะครับน้องมียาใหญ่ไหมโอ้โหชิบหายหกร้อยเมตร ไม่ตายเดี๋ยวจอด เอ้ยไม่รอดหรอกว่ะโอ้โหแม่งถ้ารอดนี่แม่งโคตรสุดยอดเลยนะครับ โอ้โหเอาเลยครับจังหวะนี้ใครก็ได้ยาใหญ่มาหน่อย ไหนๆพี่ก็รอดถึงขนาดนี้แล้วนะครับอย่าปล่อยพี่ตายอย่างทรมานเลย โอ้โห นี่ครับมียาใหญ่ไหมน้องพี่ขอสักอันอันหนึ่งอันหนึ่ง สักอันได้ไหมนี่ครับ โอ้โหแต่ละคนนี้พันแผลกันกระจุยกระจาย ลิฟลิฟน้อง พี่เห็นน้องพันแล้วพี่เข้าใจน้องเลยว่าน้องไม่มีจริงๆนะครับ ไปเถอะพี่ว่านะครับ โอ้ยลำบากแท้ชีวิต โอ้ย ออกมาได้ไง <laughs> พี่มัน pro player น้องนะครับโอ้พี่รอดมาขนาดนี้เราต้องที่หนึ่งแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวปาระเบิดเล่นน้องนี่ครับเดี๋ยวพี่ตายโหง ดีของเลยรอดรอดเหมือนเหมือนปั๊มยาแล้วจะ ที่นี่ได้นะครับอยู่ได้เนาะ ไม่น่าไม่แน่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะหมดแล้วอะยาหมดแล้ว ยานี้หมดแล้ว น้องครับน้อง <laughs> ทรมานจังวะ อุ้ย ปั๊มอันสุดท้ายแล้วน้องน้องไปก่อนเลยน้องเดี๋ยวตาย ทรมานมากเลยเออปั๊มช่วยกันปั๊ม อย่าดามอย่าดามเต็มแล้วเดี๋ยววิ่งเร็วเล่นไหม โอ้ชีวิตจะถึงแล้วทะเลทรายแห้งแล้ง โอ้ยเจ็บปวดเหลือเกินเหลือเกินหมดแล้วด้วย น้องครับเป็นเด็กก็ยังดีครับกูจะตายตรงนี้แหละ วิ่งเร็ววิ่งเร็ว มาแล้ว อุ้ยท่านชายอยู่ข้างหน้าข้างหน้านี่เอง ข้างหน้านี่ อย่าเลยนะอ๋อเจ้าโอ้ยข้างหน้า อย่านะอย่านะ อย่าเพิ่งหมดนะยาเนี่ยมันมันมีมันมีผลของยานี่อยู่อะผลของเบนเดดอยู่นะครับ หุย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  หุย โอ้ยชีวิตแสนลำบาก เฮ้ยกูเข้าเส้นชัยแล้ว สู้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 นะบอส กูเข้าเส้นชัยเฉยเลยเนี่ยเหมือนเส้นชัยเลยนะน้อง หรือของพี่ก็รู้ละ รอดขนาดนี้ไม่ที่หนึ่งได้ไง <laughs> รอดมาขนาดนี้แล้วแหมมันไม่ที่หนึ่งได้ไงน้อง <laughs> ไม่คิดว่าจะรอดเลยเนี่ยเออ ไม่คิดว่าจะรอดเลยเนี่ย